ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราเจอกันแป๊บเดียวเนาะสำหรับการประเมินค่าแบบ Chi-square นะครับ Chi-square เนี่ยจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ตามนี้เลยนะครับ C H I แล้วก็ square เนาะอย่าไปอ่าน chi square นะครับ <laughs> อายเขา <laughs> อ่านให้ถูกต้องก็คือ Chi-square นะครับ Chi-square เนี่ยใช้ในกรณีไหนนะครับ ใช้ในกรณีที่ประชากรที่เราศึกษาเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกตินะครับ ดังนั้นเราก็จะรู้การแจกแจงของความแปรปรวนของตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถหาช่วงของความเชื่อมั่นได้นะครับ อ่ะ งงอีก <laughs> งงอีกมันคืออะไร หาความเชื่อมั่นมันหายังไง เดี๋ยวเก็บความสงสัยไว้ก่อนนะครับ เราไปลองทำโจทย์ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวความเข้าใจมันจะตามมาทีหลังเนาะ อ่ะ อันนี้คือวิธีการทำของผมนะครับ ข้อหนึ่งจงหาป๊อป ตัว P เนี่ยก็คือป๊อปนะครับ ป๊อป ไอตัวเนี้ยคือความแปรปรวนเนาะ ความแปรปรวน ความแปรปรวนของตัวอย่าง อ่ะ จงหาความแปรปรวน แล้วก็ตรงเนี้ย คือข้อเนี้ยต้องใช้ตาราง Chi-square นะครับ อ่ะนี่ผมเสกมาแล้ว อันนี้คือตาราง Chi-square นะครับ ชื่อบอกอยู่ Chi-square Chi-square distribution นะครับ การแจกแจงแบบ Chi-square นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้ตารางเนี้ย เราต้องหา degree of freedom ก่อนนะครับ อ่า หรือว่า ดี เอฟ ดี เอฟ หาไงก็คือสังเกตที่เลขสิบตรงนี้นะครับ อันนี้คือช่วงของความแปรปรวนเนาะ จะได้ ดี เอฟ เท่ากับสิบ ก็เราไป mark ไว้ก่อนเลยว่า ดี เอฟ เท่ากับสิบ มีค่าอะไรบ้างนะครับ ในช่วงนี้ อ่า แล้วเราก็ไปเขียนโจทย์ต่อ ความแปรปรวนน้อยกว่า สิบแปดจุดสาม นะครับ อ่ะ ก็จะมีสูตรตามนี้เนาะ หนึ่งลบ ไม่ใช่อัลฟาสิ เป็นความแปรปรวน ซึ่งความแปรปรวนที่อยู่ระหว่าง สิบแปดจุดสาม เนี่ย ก็คือเราไปดูตามตารางนะครับ ตรงนี้ปะ แล้วเราก็เอาค่าข้างบนเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย เข้ามาใส่ในความแปรปรวนของตรงนี้นะครับ จุดศูนย์ห้า ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าห้า เนาะ อ่า ไม่งงเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วข้อนี้ ไปข้อสองต่อ ถ้าช่วงของความแปรปรวนเนี่ยอยู่ที่ เท่านี้อ่ะ ดี เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เหมือนข้อที่แล้วเลย จงหาค่า a ที่ทำให้ป๊อปของความแปรปรวนที่น้อยกว่า a เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า เอ๊ะ โจทย์ดูมันงงอะไรเนาะ แต่ ไม่ยากครับ อ่า พอๆกับข้อที่แล้วเลย อ่ะ ทีนี้เราไปดูตรง ดี เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เราก็ขีดเส้นไปเลย ดี เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ ไปเขียนโจทย์ต่อ P ของ x ที่น้อยกว่า a x ยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับ หนึ่ง ลบ ความแปรปรวนยกกำลังสองเนาะ ทีนี้เขาให้ ค่าของ ป๊อปเนี่ยมาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า เราก็เขียนไปเลย เท่ากับ หนึ่ง ลบ x ยกกำลังสองนะครับ แล้วเราก็จะได้ความแปรปรวนเนี่ยมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ ทีนี้เราก็ไปหาค่าบนตารางนะครับ เอา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนี่ยไปดูตรงนี้เนาะ ไปดูด้านบนเนี่ย ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนี่ยจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ค่ามันไม่มีในตาราง ศูนย์จุดสองห้า เมื่อค่าไม่มีในตารางเนี่ย เราก็ ใช้วิธีนี้นะครับ เอา อืม นี่ อย่าลืมนะครับ ดูที่ ดี เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ เอาสองค่าเนี้ย มาบวกกันและหารสองนะครับ ค่ามันจะต้องได้อยู่ในระหว่างกลางอะครับ เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง บวก สามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบสี่จุดห้า ป่ะ อ่า เราก็ได้ค่ามาแล้วนะครับ สำหรับ ค่าของ A เท่ากับ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ตามนี้ ก็คือเขาให้หาค่า A นะครับ อ่า พอในข้อนี้ปุ๊บเนี่ย เราลองไปทำโจทย์ปัญหากันไหมอ่ะ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ เขาให้หาช่วงของความเชื่อมั่นเฉยๆ ซึ่งเขาถามว่าถ้าเราสุ่มตัวอย่างจากประชากรเนี่ย ซึ่งมี อ่ะ n อันนี้คือ n นะครับ แล้วก็หาความแปรปรวนของตัวอย่างเนี่ย ได้เป็น s ยกกำลังสองนะครับ จากตารางจะได้ว่า อ่ะ ทีเนี้ย ข้อนี้เราไม่ต้องเปิดตารางเองนะครับ ก็คือเขาบอกค่ามาให้แล้ว ตามนี้ และให้หาช่วงของความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม โจทย์ข้อเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตารางมาแล้วกัน <laughs> จริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่เปิดไว้ก่อนเพื่อความอุ่นใจนะครับ กรณีข้อเนี้ย เอ่ ค่าของ ดี เอฟ อะ degree of freedom อะ จะเท่ากับ n ลบหนึ่งเนาะ ก็คือจะเท่ากับ สิบสองลบหนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ ตามนี้เนาะ ก็ไปเขียนโจทย์เลย สำหรับข้อเนี้ยผมจะยัดสูตรให้เลย สูตรที่ใช้ก็คือตามนี้นะ ตรงนี้เป็น n ลบหนึ่ง และตรงนี้เป็น s ยกกำลังสองนะครับ ก็คือความแปรปรวน และตรงนี้ก็เป็นความแปรปรวนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นอัลฟาส่วนสอง และนี่เป็น n ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลูกน้ำหน่อย ก็คือแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ เราจะหาช่วงของความเชื่อมั่นนะครับ สูตรไม่ยาวครับ ลองดูก่อน มันก็ยาวแหละ แต่จริงๆใช้ไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจ อันนี้เป็นหนึ่งลบอัลฟาส่วนสองนะครับ โดยที่ n ลบหนึ่ง วงเล็บปิดนะครับ เท่ากับหนึ่งลบอัลฟานะครับ อ่ะ เสร็จแล้วสำหรับสูตร ข้อนี้เขาให้ช่วงของความเชื่อมั่นมาที่ ศูนย์ เอ้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตีเป็นเลขก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าห้า เนาะ ทีนี้เราจะได้อัลฟาเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือหนึ่งลบอัลฟาเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า ฉะนั้นอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม่งงเนาะ พอเราได้อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย เราก็เอาไปแทนในค่าต่อเลย เอาไปแทนในสูตรต่อเลย n ลบหนึ่งก็คือ สิบสองลบหนึ่งก็จะได้ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด s ยกกำลังสอง ส่วนด้วยความเชื่อมั่น เอ้ย ความแปรปรวนของอัลฟาส่วนสองนะครับ อันนี้เขาให้มาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็หยิบมาเลย เลขตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสองศูนย์ นะครับ เพราะว่าอัลฟาส่วนสองเนี่ยมันจะเท่ากับ เอ้ย ผมข้ามไปเยอะเลย ตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนาะ อ่ะ อันนี้จะได้ไม่งงเนาะ ว่ามาไง ตรงนี้ก็เป็น สิบเอ็ด s ยกกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย ตรงนี้ก็เป็นความแปรปรวนที่ หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ป่ะ อ่า ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า นะครับ อืม ตามนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะมีเราจะหาช่วงของความเชื่อมั่นอ่ะ อ่า ก็จะได้ สิบเอ็ด s ยกกำลังสองนะครับ ส่วนด้วยเราเอาค่าข้างบนเนี่ยมาแทนได้เลย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็มีลูกน้ำเนาะ สิบเอ็ด s ยกกำลังสอง ส่วนด้วย สามจุดแปดหนึ่งหก นะครับ ตามนี้เนาะ โอเค แล้วก็ช่วงของความเชื่อมั่นเนี่ย ก็จะเท่ากับเอา สิบเอ็ด หาร ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขมาได้ตามนี้ปะอ่า s ยกกำลังสองเราเก็บไว้นะครับ เราติดไว้เป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด หาร สามจุดแปดหนึ่งหก เนี่ยได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลข ติ๊กตอก ติ๊กตอก สองจุดแปดแปดสาม ครับ อ่ะ หรือเปล่าครับ อ่า อย่าลืมใส่ s ยกกำลังสองนะครับ เพื่อนๆได้ตามนี้หรือเปล่าครับ ต้องได้ตามนี้เนาะ ถ้าได้ตามนี้ก็คือถูกเลย อ่า โอเค ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการดูตารางค่า ไคสแควร์นะครับ การดูตาราง ไคสแควร์ ก็อย่าลืมเลยนะครับ เน้นย้ำเลย ไคสแควร์นะครับ เอาไว้หาพวกช่วงความเชื่อมั่นอะไรทำนองนี้ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ บาย